คิมิโนโตนิโตนิโตอาริยโต
หมายถึงว่าพี่อ่ะสิบแปด
สุโกโดโซ ไอมาโน
มาลัยอ่ะ
แปด
แปด มีคนถามด้วยนะว่ามีคนถามพี่ด้วยว่า ว่าให้เลือกระหว่างมาลัยห้าขวบกับมาลัยห้าคนโอ้
ว้าว อุ้ย อุ้ยน่ารักอ่ะ
เป็ดเมื่อกี้พี่ไม่เคยเห็นนะพี่เคยเห็นครั้งแรก
อุ้ย ใช่ใช่หนูก็ไม่เคยเห็น หนูก็เห็นครั้งแรก ตาสว่างเลยอะเออเมื่อกี้เราคุยเรื่องอะไรนะ
ไม่มีคนมีคนอ่ะถามมีคนถามพี่ว่า
อ่ะห้าขวบกับห้าคน
มาลัยห้าขวบกับมาลัยห้าคนเลือกอะไรพี่อ่ะสตันพี่ช็อตใหม่เนี่ยพี่แบบพี่คิดหนัก
อ่า อ่า ให้เลือก
<laughs> พี่ขอเป็นขนาดขนาดคนเดียวยังจะจับไม่อยู่เลยนะตอนเนี้ย
อืม
<laughs> โอ้ยขอบคุณนะคะ คนเดียวยังจับไม่อยู่เลยอะถ้าห้าคนจะขนาดไหนเนี่ยไม่แต่ห้าคนมันไม่ได้โอ้
อืม
<laughs> แต่ห้าคนมันไม่ได้ไหมโอ้
อู้
ปะปีหล่อไหม
หล่อมาก
คือถ้าถ้าห้าคนอะแล้วพี่จะแบ่งใจยังไงหมดวะ
เนาะเอาห้าขวบเถอะ
ห้าขวบเหรอ
พี่บิวตี้ก็เลี้ยงเป็นลูกไปเลย ทุกวันนี้ก็เหมือนลูกอยู่แล้ว
อ๋อ
ที่สุดนะคะ